ในบันทึกของจามเทวีวงศ์และตำนานมูลศาสนาได้กล่าวเอาไว้ว่า พระนางจามเทวีมีพระสิริโฉมที่เลื่องลือและพระปรีชาอันลุ่มลึก เมื่อพระนางมีพระชนมายุได้ 20 พรรษา พระเจ้ากรุงละโวจึงทรงมีพระราชดำริให้อภิเษกสมรสพระธิดากับเจ้าชายรามราชแห่งเมืองรามบุรี ผู้เป็นราชโอรสแห่งเมืองใกล้เคียงที่มีสัมพันธไมตรีกันมาแต่ครั้งปฐม แต่กิตติศัพท์แห่งพระสิริโฉมกลับไม่ได้หยุดที่พรมแดนรามบุรี หากไปไกลถึงเมืองโกสัมพี ดินแดนที่รุ่งเรือง ณ ฝั่งตะวันตกของลุ่มน้ำ นครแห่งอำนาจ ซึ่งขุนนางและกษัตริย์ต่างภาคภูมิใจในอานุภาพของตน เจ้าชายแห่งโกสัมพี เมื่อได้ยินเรื่องราวและความงามของพระนางจามเทวี จึงมีพระทัยปฏิพัทธ์ ทรงส่งพระราชสารและบรรณาการอันล้ำค่ามาสู่ขอพระนางจามเทวีต่อพระเจ้ากรุงละโว ทว่าก็ถูกปฏิเสธอย่างสุภาพด้วยเหตุที่พระนางจามเทวีมีคู่มั่นแล้ว เจ้าชายแห่งโกสัมพีเกิดพระทัยเคียดแค้นมิอาจทนเห็นราชนารีผู้เป็นดั่งแก้วจักรพรรดิตกอยู่ในอ้อมแขนของผู้ใดได้ จึงยกทัพจากเมืองโกสัมพีพร้อมกำลังจากเมืองเครือญาติมุ่งตีกรุงละโวด้วยหมายชิงพระนางจามเทวีมาเป็นของตน ซึ่งเวลานั้นกองทัพละโวมีจำนวนน้อยกว่าฝ่ายศัตรูถึงหลายเท่าตัว ขุนนางผู้ใหญ่ต่างปรึกษากันว่าอาจต้องจำใจยอมรับไมตรีเพื่อรักษาบ้านเมืองไว้ ทว่าความคิดเช่นนั้นกลับสวนทางกับพระราชธิดาแห่งกรุงละวะปุระ การยอมศิโรราบต่อความอยุติธรรมนั้น ย่อมเท่ากับทอดทิ้งเกียรติของราชวงศ์ละโวและความสุขของอาณาประชาราษฎร์ หากวันนี้เรามิออกรบ วันหน้าอาจไม่ได้ครองผืนแผ่นดินนี้อีก พระสุรเสียงของพระนางจามเทวีดังกังวานในท้องพระโรงพร้อมกับขอออกรบ โดยพระนางจะเป็นผู้นำทัพเอง พระเจ้ากรุงละโวแม้ห่วงใยพระธิดาแต่ก็ทรงมองเห็นแววแห่งอำนาจและสติปัญญาอันใหญ่หลวงจึงประทานพระบรมราชานุญาตให้พระนางจามเทวีเป็นแม่ทัพแห่งกรุงละโว พระนางจามเทวีทรงจัดทัพเป็นหญิงกล้า500คน และชายอีก 2,000 คน พร้อมกำลังจากเมืองพันธมิตรทั้งใกล้ไกล ใช้แผนกลศึกล่อข้าศึกเข้าสู่ช่องเขาและหุบแคบ จากนั้นจึงตีกระหนาบสองด้านอย่างรุนแรง แต่สงครามนั้นก็ไม่ใช่เรื่องเล่น สองฝ่ายต่างเสียหายหนัก ความสูญเสียกระทบใจของพระนางจามเทวีอย่างลึกซึ้ง แม้จะอยู่กลางสมรภูมิ พระองค์กลับตัดอย่างเด็ดขาดว่า พอแล้วกับการนองเลือด ให้แม่ทัพของแต่ละฝ่ายดวลกันด้วยเกียรติของขัตติยะเถิด และพระนางจามเทวีก็มิได้ปล่อยให้ใครแทนพระองค์ พระองค์ทรงหยิบพระขรรค์ด้วยพระหัตถ์ของตนเอง และออกดวลกับเจ้าชายแห่งโกสัมพีในกลางสนามรบ โดยมีแสงอาทิตย์ยามบ่ายเป็นสักขีพยาน กระบวนท่าของทั้งสองพระองค์นั้น ดุดัน เปี่ยมด้วยชั้นเชิงและศักดิ์ศรี จนแผ่นดินแทบเงียบงัน ขณะที่ประชาชนต่างเฝ้าดูอย่างลุ้นระทึก จนแทบจะหยุดหายใจ ท้ายที่สุด เจ้าชายแห่งโกสัมพีก็พลาดท่า ถูกฟันจนสิ้นเรี่ยวแรง แต่ด้วยขัตติยมานะของกษัตริย์ผู้กล้า พระองค์มิได้ยอมแพ้ หากแต่เชือดพระศอของตนเองบนพื้นดินสมรภูมิ